พี่ลงมาพี่ลงมาก่อน พี่ใจเย็นๆ มันมันมาแล้วมันมันเหมือน มันมาจอดกดเงินน่ะ มันนั่นแหละ มันเมามันนั่นแหละ มันมันมันออกจากนี่แล้ว แล้วมันก็ชนกระถางเราก่อนมันออกไม่ได้มันก็ถอยหัก เตงดับกุญแจเตงดับกุญแจมัน
เรียกเลยเรียกเรียกตำรวจเร็ว
เตงดับกุญแจมันก่อน ดับกุญแจยัง
รีบโทรแจ้งตำรวจเร็ว
พี่ลินดับกุญแจมันก่อน แล้วพอพอมันไปชนบ้านพี่ลินปุ๊บมันถอยออกมาแล้วรถทัวร์มาพอดีรถทัวร์ก็โดนชน ข้างประตูเขาก็เลยจอดอยู่ แล้วแล้วมันพอมันชนเสร็จปุ๊บมันหันหน้ามาหาบ้านเราแม่มาดู พี่พี่ดับพี่ดับกุญแจมันก่อน